อันนี้ร้าน Magokoro
Pick one.
มัทฉะ
อันนี้มามีอร่อย
โอ้ งั้นกินเยอะๆเลยค่ะ เยี่ยมโลชาเขียวนะคะอันนี้ชาเขียวเย็น อันนี้โฮจิชะคาเฟ่แล้วก็นี่นะคะ daddy ติดใจพาเฟ่นะคะ daddy ก็จะสั่ง ชามาเป็นเซตเลยนะคะ จริงเหรอ เป็นชาได้รับรางวัลไหนให้หมามีดมบ้างนี่ เป็นไง
Please subscribe to my channel, pretty please. กดติดตามให้ช่องหนูได้ไหมคะขอบคุณค่ะ
โอ้ สไตล์แบบญี่ปุ่นเลย ไปเข้าไปเลย ไหนดูเค้กหน่อย อันนี้ร้าน Magokoro
Pick one.
Matcha cafe นะคะ หรือว่าร้านมีใจให้มัทฉะค่ะ อร่อยไหม
นี่ถั่วแดงดีไม่หวานไปแล้วก็ชาเขียวด้วยแบบชาเขียวจริงอ่ะ
นี่ ชาเขียวจริงๆใช่ไหมคะ แนะนำนะ ใครเป็นสายชาเขียวลองมาทานนะคะ นี่หม่ามีสั่งแยมโรชาเขียวโฮจิชะ
อันนี้
คาเฟ่
อร่อย
อร่อยเหรอ จริงมา
อันนี้มามีอร่อย
โอ้ งั้นกินเยอะๆเลยค่ะ อ่ะ take off your shoe ลูก
เหมือนโต๊ะไปอยู่
ทำไมชอบแบบนี้ อันนี้คือได้แบบว่าญี่ปุ่นจริงๆ นี่แยมโรชาเขียวนะคะอันนี้ชาเขียวเย็น อันนี้โฮจิชะคาเฟ่แล้วก็ส้มยูสุ
คือเดซี่
อันนี้คือมามี่
หวาน
อร่อยไหมคะ daddy
อร่อยมาก
อร่อยมาก daddy ชอบพาเฟ่มากนะคะ
เดซี่อันนี้ไม่อร่อย
เยลลี่อร่อย
โอ้โหก็หนูยังเด็กไปนะ พาเฟ่เขาจะแบบมีวุ้นนะคะ มีวุ้นอยู่ข้างในแล้วก็มีแบบ มีโมจินี่มามีไม่ทันถ่ายนะ daddy แบบสวบสวาบเร็วมาก บรรยากาศร้านนี่ให้ความรู้สึกแบบเหมือนญี่ปุ่นจริงๆเลย อะไรคะเนี่ย อะไรคะเนี่ย โอ้ย นี่นะคะ daddy ติดใจพาเฟ่นะคะ daddy ก็จะสั่ง ชามาเป็นเซตเลยนะคะ ทำไมหมามีกินหกอย่างนี้เนี่ย ชาเขียวหอมชาเขียวมากๆเลยลูก แต่ว่าตรงชาครีมชาเขียวเข้มๆตรงนี้ค่ะเขาแบบติดขมนิดๆด้วยนะ ใครชอบแบบ a little bit bitter เงี้ยมันมีว่าก็ไม่ a little bit นะ ขมเหมือนกันนะ แต่ขมแบบชาเขียวอ่ะ ใครชอบแบบสายขมเขียวงี้ต้องมานะ ต้องลองเลยค่ะ
ดีไม่หวานอ่ะ
อันนี้กลมกล่อมมาก ลืมเอาโอริโอมาให้ลูกอ่ะ ลูกหิว
Hello งอนอะไรงอนอะไรเนี่ย
daddy ไม่สนใจเขา สนใจแต่ขนมชาเขียวใช่ไหมคะ
Love you.
เออง่วงง่วง
Are you sleepy?
โอ้ คืออะไรนะคะ มาแล้ว
นี่ เกียวคุโระ เป็นชาที่แบบได้รับ เนี่ยลอง
จริงเหรอ เป็นชาได้รับรางวัลไหนให้หมามีดมบ้างนี่
กิน กินออกขาว
เกียวคุโระ
ตอนนี้จะแนะนำให้ทานขนมก่อนนะคะ จะให้ความหวานและความเย็นนะคะ ชาตอนแล้วก็ดื่มชาตามนะคะ
อันนี้คือชาเรียกว่าอะไรคะ
เป็น ceremonial set
อุ้ย ceremonial set เดซี่
พิธีชงชาขั้นสูง
ดูไฮโซมาก อุ้ยพิธีชงชาเลยเหรอ เขาบอกให้กินขนมก่อน
อันนี้เรียกว่าขนมวากาชิ
ขนมวากาชิ
จะกินแบบ เสิร์ฟพิเศษในแบบเป็น tea set อย่างนี้
หรอ
เออ
แล้วก็คือให้กินไปก่อนให้เหลือนิดนึง แล้วเขาจะมาทำครึ่งหนึ่ง
ให้เหลือครึ่งหนึ่ง เอออันนี้ให้เขาจะให้ได้กินแบบเข้มข้นก่อน
อ๋อ เข้มข้น
คือข้นมาก <laughs> ข้นคลักอ่ะ
ข้นจริงๆอ่ะ
แล้วเสร็จแล้วให้เขาไปตีแบบบางได้
อุ้ยหอมอ่ะ หอมมาก หอมมาก อันนี้ให้หม่ามีกินอันนี้ก่อนใช่ไหม มันคือไส้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวสิลูก
ว้าว
ถั่วแด ง
ไส้ถั่วแดง ไม่เอา
เคยดีอ่ะ ขนมนี่แม่งดี
อร่อยมาก นุ่มละลายในปากเลย หอมมาก
แลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้น <laughs>
เออ โอ้ น้ำตาไหลแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อ่ะลองเองแล้วกัน อ่ะลอง กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมแบบชาเขียวเลยลูก หอมเขียวๆเลยอ่ะ เฮ้ยเหลือนิดนึงเฮ้ยเอาไว้ทำชาบางๆ เป็นไง
ยอด
มันขม ขมอ่ะ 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 แต่มันขมแป๊บเดียวเนาะ พอกลืนไปแล้วก็แบบไม่ได้ขมติดลิ้นอ่ะ ขมมาก ขมมาก
Wait, see,
ขม
อ
you already cheese.
ี
ไหน ไม่ให้แล้วเอากินแล้วดีกินต่อเลยจะได้เห็นลิ้นเขียวๆเร็วๆ โอ้ขมมาก
I want to see your cheese. Your cheese.
เดี๋ยวที่เอาเดี๋ยวแลบลิ้นแลบลิ้นออกมาแลบมา แลบมาเอ๊ะ เอ๊ะแลบทำไมเนี่ยเราแลบทำไม อ่ะเรียกน้องมาแล้ว
อ่าเธอตีบางแล้วว่าต้องดูแล้ว
อันนี้ไปตีบางมาแล้วใช่ไหม ฉันก่อนเลยเหรอ ทุกคนคะไปตีบางมาแล้วมันก็ยังมีความขมอยู่นะ ไม่ขมอยู่นะขมมากขมมาก เธอกินดิ ให้ daddy กิน
จะกินดีอ่ะ
กลิ่นหอมมาก อันนี้คือยอมรับเลยกลิ่นแบบกลิ่นสุดยอดเลยอะ กลิ่นดีจริงๆอะ
Let me see.
Do you smell it?
No, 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 you cannot eat that. You can อ๋อ
Smell, no, smell it, just smell it.
smell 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 โอเค smell หอมลูก
I smell.
หนูต้องทำท่าโอบกินอย่างนั้นด้วยเหรอ เอากินสิ <laughs> ดมทำไมอะ daddy ไม่ยอมกินนะ
You taste that?
นี่คือท่ากินเหรอเนี่ย
I put it down.
No, I'm gonna drink it.
ท่าทางจะกันอีกนานนะคะ เดี๋ยวมามี่ขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเดซี่นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Please subscribe to my channel, pretty please. กดติดตามให้ช่องหนูได้ไหมคะขอบคุณค่ะ.